ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดานะครับ ที่สองห้าเก้านะครับกำลังจะ เข้าจอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ ตอนนี้เครื่องกั้นนะครับ บริเวณจุดตัดทางรถไฟทรงพลนะครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ วันนี้ล่าช้านิดหน่อยนะครับปกติจะต้องถึง ป้ายหยุดรถทรงพลนะในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ถือว่าช้านิดหน่อยนะครับไม่เยอะ เสียงหวีดมาแล้วนะครับกำลังเข้าโค้งหลังวัดลันตูมนะครับ ไม่เกินสิบวิฮะ หัวรถจักรต้องโผล่มาแน่ๆนะฮะด้านซ้ายจอนะครับ มาแล้วครับปู่ จี เค นะครับ ทำขบวนสองห้าเก้าครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ ปู่ GEK สี่ศูนย์สามแปดครับ นี่นะครับปู่ จี เค สี่ศูนย์สามแปดทำขบวนสองห้าเก้านะครับ เดี๋ยวขบวนสองห้าเก้านะครับจะไปหลีกกับขบวน สองห้าแปดนะครับที่ สถานีลูกแกนะครับ
ไปนอนซานทั้งคืนนี้มั้ง
นี่ครับสองห้าเก้าเคลื่อนขบวนออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนสองห้าแปดนะครับก็จะมาจอดที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปหลีกกันที่สถานีลูกแกนะครับแล้วก็ขบวนสองห้าแปดนะครับ ก็อีกประมาณสามสิบนาทีนะขบวนสองห้าแปดก็จะมาจอดที่ ป้ายหยุดรถทรงพลแห่งนี้นะครับ ไปแล้วนะครับสองห้าเก้านะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ หน่อมในชาแนลนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ